Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 6 อันดับตัวละคร 5 ดาว ที่มีกลุ่มดาวสุดคุ้มค่าน่าเปิดสำหรับสายฟรีและสายเติมน้อยนะฮะ เพราะเอาจริงๆ เราสามารถเคลียร์คอนเทนต์ทั้งหมดในเกมนี้ได้ โดยไม่ต้องเปิดกลุ่มดาวเลยแม้แต่กลุ่มเดียว เนื่องจากตัวละครในเกม Genshin Impact ทุกตัวนี้สามารถเล่นได้ดีตั้งแต่ C0 แล้วนะฮะอย่างไรก็ตามสำหรับคนที่งบเหลือ และต้องการความสะดวกสบาย หรืออวยตัวละครบางตัวเป็นพิเศษเนี่ยกลุ่มดาวก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ตัวละครตัวนั้นเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองได้มากขึ้น คลิปนี้เราก็เลยได้รวบรวมตัวละคร 5 ดาว ที่กลุ่มดาวคุ้มจริงๆมาไว้นะครับและคัดมาเฉพาะกลุ่มดาวที่มันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปประมาณ C1 C2 ต้นๆ ไม่เกิน C3 เนี่ยที่สายฟรีหรือสายเติมน้อยก็สามารถไปถึงได้นั่นเองนะครับที่มันจะคุ้มค่ากับเพชรที่คุณเสียไปอย่างแน่นอนสำหรับคนที่แบบอาจจะเล่นมาสักพักแล้วเริ่มมีตัวหลายตัว หรืออาจจะอวยตัวบางตัวแล้วก็ดูอยู่ว่าเปิดกลุ่มดาวตัวไหนดี คลิปนี้ก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับและก่อนจะไปดูกันว่ามีตัวไหนบ้างเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เช่นเคย ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับ ตอนนี้เราใกล้ 50,000 sub มากๆแล้ว ก็ฝากกด subscribe กันมาด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 6 ครับก็คือ yelan C1 นั่นเองนะ ความสามารถก็คือเราสามารถใช้สกิลธาตุ Lingering Lifeline สกิลที่เราวิ่งเอาเชือกปาดศัตรูเนี่ยได้มากขึ้น 1 ครั้ง ก็คือมีชาร์จมาเพิ่มเป็น 2 ชาร์จนั่นเองครับ ถามว่าคุ้มยังไงก็คือเรื่องแรกครับ yelan เป็นตัวละครที่จำเป็นต้องกดท่าไม้ตายให้ได้ ทุกรอบที่วนมา เพราะถ้าไม่ตายเนี่ยโอ้โหไม่ได้ damage ดีมาก และเป็นจุดประสงค์หลักของ yelan เลยทำให้ yelan เนี่ยจำเป็นต้องทำค่าดีพลังงานที่สูงพอสมควร กลุ่มดาวที่1เนี่ยเวลากดสกิลธาตุ2ครั้งก็ได้พลังงานมา 2 ครั้ง ก็เลยมาช่วยเรื่องการรีพลังงานให้กับ yelan ได้ด้วยนั่นเองครับทำให้เราเนี่ยสามารถลดการรีพลังงานลงได้เป็นเน้นในเรื่อง HP เพื่อเอา damage ได้อย่างเต็มที่มากขึ้น และเราสามารถเปลี่ยนธนูรีพลังงานบางอันอย่างเช่น Favonius Warbow หรือแม้แต่ Elegy for the End ที่บางคนใช้เนี่ยเปลี่ยนไปใส่ธนูประจำตัวได้ด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่ตายของ yelan เนี่ยยิ่งเลือดเยอะมันยิ่งแรง เอามาทำเป็นตัว DPS หลักอย่างได้เลย อีกอันนึงที่ผมมองว่าคุ้มมากของกลุ่มดาวนี้นะก็คือมันเป็นแค่ C1 ไง แต่มันสามารถช่วยให้การเคลื่อนที่เนี่ยเร็วขึ้นได้อย่างมากครับ เนื่องจากสกิลท่ามี 2 ชาร์จทำให้เราวิ่งได้อย่างต่อเนื่องขึ้น cooldown เนี่ยมันนับแยกกันด้วยทำให้เวลาเราเอา C1 ของ yelan ไป combo กับตัวอื่นที่มีสกิลกิ้งกิ้งอย่างเช่นสกิลธาตุของซายุเนี่ยจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้อย่างเร็วมากๆนะเพราะสกิลธาตุของทั้งสองตัวเนี้ย cooldown วนมาทันกันพอดีเป๊ะเลย ก็เป็นกลุ่มดาวที่ดีมากอยู่ไม่ไกลเกินไปด้วยแค่ C1 เองช่วยในเรื่องคุณภาพชีวิตได้ดีมาก และในการต่อสู้เรื่องการรีพลังงานด้วยนั่นเองนะฮะ อันดับที่ 5 ในคลิปนี้ก็คือ hu tao นะครับ หลายคนน่าจะเดาได้ว่า hu tao C1 เนี่ยมันคุ้มมากๆขนาดไหนนะครับ ความสามารถก็คือเมื่ออยู่ในสภาวะของสกิลธาตุนะการชาร์จโจมตีเนี่ยจะไม่ใช้พลังงาน stamina เลยนั่นเองนะครับแค่นี้เองบางคนที่ยังไม่ได้รู้จัก hu tao มากมายอาจจะงงว่าเอ๊ะก็แค่ไม่เสีย stamina ตอนกดชาร์จตีแล้วมันดียังไง hu tao เป็นตัวละครที่ damage หลักส่วนใหญ่เนี่ยก็คือการกดชาร์จโจมตี รัวๆนั่นเองนะครับคือไม่ได้กดแบบกดนานๆทีนะแต่กดรัวๆนะครับเพราะว่า damage ของ hu tao ในส่วนใหญ่มาจากการชาร์จโจมตีนะและปกติเนี่ยถ้าเป็น C0 เนี่ยเราก็จะกดได้สูงสุดประมาณสัก 7 ครั้งแต่ถ้าเป็น C1 เนี่ยจะกลายเป็นชาร์จโจมตีได้สูงสุดประมาณ 10 ครั้งเลยเพราะว่า stamina เนี่ยมันจะไม่มีหมดสามารถชาร์จตีไปด้วยและ dash ไปด้วยได้เช่นกันนะในขณะที่ถ้าเป็น C0 เนี่ยบางทีถ้าเกิดจะประหยัด stamina ต้องฝึกเทคนิคชาร์จตีแล้วก็ cancel ด้วยการกระโดดซึ่งโอ้โหมันขัดมากๆในการเล่นจริงนะโอ้โหโดนมอนวิ่งไล่โดนนู่นนั่นนี่จะมานั่งชาร์จแล้วกระโดดก็ใช่เรื่องยกเว้นถ้าบอสแบบนอนนิ่งๆให้ตีนะแต่เวลาเป็น C1 เนี่ยโอ้โหมันเล่นคล่องขึ้นเยอะและจำนวนครั้งได้เยอะขึ้นซึ่งก็ทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันอย่างเช่นสมมุติเราชาร์จโจมตีทีละแสนเงี้ยก็ถ้าเป็น C0 ก็ประมาณสักเฉลี่ย 700,000 แต่ C1 มันอาจจะกลายเป็น 1 ล้านแล้วก็ได้นะครับเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายและเพิ่ม damage ทางอ้อมให้กับ hu tao ด้วยและถามว่าเอ้าถ้าไม่เปิดแล้วทำยังไงเอาจริงเนี่ยคนที่ไม่ได้เปิดกลุ่มดาว1 hu tao แต่ว่าฝึกการใช้ cancel animation เก่งๆแบบกระโดดเก่งๆจังหวะดีๆเนี่ยมันก็เล่นได้ damage ก็อาจจะน้อยลงไปแค่นิดเดียวนะแต่พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องฝึกเยอะแต่ว่าก็เล่นได้เช่นกันและ damage ก็แรงเท่ากับคนที่ฝึกมาอะไรเงี้ยมันก็เลยเพิ่มคุณภาพชีวิตเล่นได้สะดวกขึ้นมากๆจาก 80% กลายเป็น 100% นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อวย hu tao เนี่ยกลุ่มดาวนี้ก็เป็นกลุ่มดาวที่อยู่แค่ C1 ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ไปต่อที่อันดับที่ 4 ก็คือ kazuha นะครับกลุ่มดาวสุดคุ้มของ kazuha ก็คือกลุ่มดาวที่ 2 นั่นเอง ความสามารถคือเวลาเรากด Autumn Whirlwind เนี่ยก็คือหมายถึงกดตัว Skill Elemental Burst ที่มันสร้างพายุขึ้นมานะมันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือตัวของ EM ของเราคือความชำนาญธาตุจะเพิ่มขึ้น 200 หน่วย และไม่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนก็ตามเข้ามาในไอตัวพายุเนี่ยก็จะได้ความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น 200 หน่วยเช่นกันนะครับก็คือ buff EM ทั้งทีมแหละว่าง่ายๆ buff ตัวที่ออกมาอยู่บนสนามนะซึ่งตัวของ kazuha เองเนี่ยมันจะมี skill ติดตัวอยู่อันนึงก็คือ เมื่อเราสร้างปฏิกิริยากระจายก็คือไม่ว่าธาตุอะไรก็ตามมาผสมกับลมเนี่ย EM ของ kazuha เนี่ยยิ่งเยอะแค่ไหนก็ยิ่ง buff ความเสียหายธาตุนั้นให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมดได้มากขึ้นนะครับสมมุติ kazuha เนี่ยมี EM 1,000หน่วยก็ buff ความเสียหายธาตุได้ 40%หมายความว่ายิ่ง kazuha มีชำนาญธาตุมากขึ้นก็ยิ่ง buff ความเสียหายได้แรงมากขึ้นนะครับและ C2 เนี่ยมันได้ EM มาฟรีๆ200 เลยเทียบเท่ากับ Artifact ประมาณ 1 ชิ้นกว่าๆเลยทีเดียวนะครับก็แปลว่าเยอะมากและพวกตัวละครตัวอื่นที่เน้นออกมาทำปฏิกิริยาบนสนามก็จะได้ไปด้วยเช่นเล่นกับเซียงหลิงเนี่ยเซียงหลิงก็ได้ EM โบนัส200 เวลามันติดระเหยเนี่ยก็ยิ่งแรงขึ้นอีกเพราะฉะนั้น C2 kazuha เนี่ยคุ้มมากๆสำหรับคนที่อยาก buff แรงๆทำให้เก่งทั้งทีมนะครับและแน่นอนเวลาดูกลุ่มดาวว่ามันคุ้มไหมเนี่ยต้องดูตัวหลักด้วยตัว base C0 เนี่ยว่ามันเก่งแค่ไหนอย่าง kazuha เนี่ย C0 ก็เก่งมากแล้วพอ C2 มันดีด้วยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นเพราะว่าเราใช้มันบ่อยนั่นเองนะครับ ไปกันต่อดีกว่าที่อันดับที่ 3 ในคลิปนี้ก็คือ nahida นั่นเอง nahida เนี่ยมีกลุ่มดาวสุดคุ้มก็คือกลุ่มดาวที่ 2 นะครับความสามารถก็คือเมื่อศัตรูอยู่ภายใต้สภาวะ Seed of Skandha ก็คือไอตัว skill แปะกล้องอะนะแปะ mark อะนะที่เกิดจากตัวของ nahida เองแปะเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้นะก็คือเวลาโดนปฏิกิริยาใดๆก็ตามติดไฟงอกเงย Hyperbloom เบ่งบานเนี่ยมันจะสามารถติด cri ได้โดยถูกกำหนดให้มีอัตรา cri 20%และมีความแรง cri 100% นะครับอันนี้ให้นึกถึงปฏิกิริยาที่มันออกมาทีหลังก็คือพวกเมล็ดพันธุ์ระเบิดต่างๆเนี่ยมันจะสามารถ cri ได้ถ้าไม่ใช่ nahida C2 เนี่ยเวลาเมล็ดพันธุ์ระเบิดเนี่ยมันก็จะไม่มี cri นะครับแล้วรวมถึง Hyperbloom เวลามันลอยไปแปะแปะแปะด้วยอันนี้เช่นกันหรืออีกแบบนึงคือภายใน 8 วิหลังจากได้รับผลกระทบจากปฏิกิริยาปลุกเร้าบีบอัดแพร่ขยาย ก็คืออันนี้เป็นปฏิกิริยาเซตที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์ออกมาไว้ง่ายมันจะมีเซตที่มีเมล็ดกับไม่มีเมล็ดเซตที่มีเมล็ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมล็ดระเบิดเมล็ดพุ่งใส่ เมล็ดระเบิดติดไฟหรือระเบิดธรรมดาเนี่ยมันก็จะติด cri ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่มีเมล็ดเนี่ยศัตรูที่โดนปฏิกิริยาหลายหลายอย่างเนี่ยบีบอัดแพร่ขยายเนี่ยจะถูกลดพลังป้องกันลงถึง 30% นะอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่หลายคนบอกว่าไม่แนะนำให้เปิดไม่ใช่เพราะมันไม่แรงหรือมันไม่คุ้มนะเพราะมันแรงเกินไปนะแถมมันล็อกเป้าด้วยนะคือnahidaแค่ C0 เนี่ยก็แรงแล้วเจอ C2 เข้าไปเนี่ย damage คนละเรื่องไปเลยนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มดาวที่บอกเลยว่าขี้โกงมากๆในเกมนี้นะแค่ความสามารถเนี่ยก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันไปสุดเลยอะคือไม่ว่าจะเอาnahidaไปเล่นกับตี้ไหนเนี่ยมันก็ buff ตี้นะอย่างเช่นเอาไปเล่นกับทีมธาตุน้ำเล่นกับนิโรติดงอกเงย bloom เนี่ยมันก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับเพราะว่า cri ได้หรือเอาไปเล่นกับอีกทีมหนึ่งที่เป็นเน้นไอ้ปลุกเร้าบีบอัดเนี่ยมันก็ลดพลังป้องกันมอนได้ซึ่งก็ยิ่งแรงขึ้นอีก oh my god แล้วถ้าไปเล่นกับทีม hyper bloom ที่มันแบบเหมือนมั่วๆวุ่นวายมีทั้งไม้ไฟฟ้าน้ำอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์จะติดปริยาหลายอย่างใช่ไหมมันก็อาจจะทั้งติด cri เมล็ดพันธุ์พุ่งใส่และก็ทั้งลด def มอนได้ด้วยซึ่งโอ้โหบ้าบอมากนะเป็นกลุ่มดาวที่คุ้มค่ามากๆในเรื่องของ damage คือแรงมากนะครับคือตอนnahidaมาใหม่ๆเนี่ยผมจำได้เลยมันมีมีมว่าแบบแป๊บแป๊บเดียวเองออกมามอนแป๊บเดียวคือมอนหายหมดเลยนะออกมาแค่สองกล้องแป๊บเดียวแล้วก็ทำระยะปุ๊บปั๊บปั๊บไปคือตายหมดเวทีแล้วนะnahida C2 เนี่ยก็เลยคุ้มมากๆนั่นเองนะ แล้วก็ไปต่อที่อันดับที่2นะครับก็คืออันนี้หลายคนน่าจะเดาได้แหละก็คือ raiden shogun C2 นั่นเองครับอันนี้คือต้องพูดทุกคลิปที่พูดถึงกลุ่มดาวเพราะมันโคตรคุ้มคุ้มแบบบ้าบอนะความสามารถก็คือการโจมตีของ raiden shogun ที่อยู่ภายใต้สภาวะหยิบดาบออกมาเนี่ยคือมุโซโนฮิโตตาชิเนี่ยมันจะไม่สนใจพลังป้องกัน 60% ของศัตรูคือตีทะลุพลังป้องกันได้นะครับเป็นกลุ่มดาวที่ทำให้ไรเดนเนี่ยตีแรงเป็น main DPS อย่างแท้ true นะก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบกึ่งกึ่ง support กึ่งกึ่ง main ก็คือออกมาสับแป๊บเดียวแล้วสับออกไปก็ได้แต่เนี่ยคือยืนสับเต็มเวลาได้เลยนะเป็นกลุ่มดาวที่โคตรคุ้มนะฮะถามว่าทำไม C2 เนี่ยคุ้มมากๆอย่างแรกเลยก็คือไอตัวเลขของมันเนี่ยคือถ้ามันลดพลังป้องกันแต่มันลดน้อยกว่านี้เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่มันไม่สนใจพลังป้องกันถึง 60% นะซึ่งมูลค่าของนี้เนี่ยมันเท่ากับ C6 ของตัวอื่นก็คือยาเอมิโกะเลยนะยาเอมิโกะ C6 เนี่ยคือเสาผ่าไม่สนใจพลังป้องกัน 60% ของศัตรูอันนี้มันแค่ C2 เองอะเพราะฉะนั้นสายเติมน้อยสายฟรีเนี่ยถ้ามีงบแล้วอวยไรเดนเนี่ยผมว่าเก็บเพชรมาเปิด C2 ยังคุ้มเลยนะเพราะจริงการที่จะไปถึง C6 ของสายฟรีสายเติมนั้นแทบจะไม่มีทางเลยมันแพงเกินไปอะโอกาสน้อยมากแต่ไรเดนเนี่ยเหมือนคุณได้ C6 แต่อยู่แค่ C2 อะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถไปถึงได้อย่างแน่นอนนะครับยิ่งมาเล่นกับทีมไรเดน hyper carry ที่ buff ไรเดนทั้งทีมเนี่ยโอ้โหบอกเลยแรงสะใจมากๆแบบขึ้นแสนสบายๆมอนละลายหายไปเลยนะเป็นกลุ่มดาวที่เปิดมาแล้วเนี่ยถ้าอวยไรเดนด้วยคือคุ้มแน่นอน1,000,000%อย่างไรก็ตามตัว5ดาวตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีอาวุธประจำตัวที่ก็คุ้มเช่นกันบางคนก็สับสนว่าจะเปิดกลุ่มดาวดีเปิดอาวุธดีอย่างไรเดนเนี่ยเอาจริงต่อให้มี C0 เนี่ยแต่ถ้ามีอาวุธประจำตัวมาด้วยเนี่ยมันก็แรงขึ้นพอสมควรแต่ตัวละครอันดับหนึ่งนี้ครับกลุ่มดาวคุ้มสุดๆแบบที่คุ้มกว่าอาวุธห่างกันมากๆเลยตัวนั้นก็คือ furina เทพน้ำตัวใหม่ของเรานั่นเองครับกลุ่มดาวสุดคุ้มก็คือกลุ่มดาวที่2นะที่คุ้มกว่าอาวุธประจำตัวเองนะคือต่อให้ไม่มีอาวุธเลยเนี่ยเปิด furina C2 ก่อนแล้วก็ใช้อาวุธอันอื่นเนี่ยยังได้เลยนะซึ่งความสามารถก็คือระหว่างที่มีช่วงเวลาต่อเนื่องของตัว Elemental Burst ที่เรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีฟองน้ำโผล่มาแล้วเก็บค่า fanfare นะตัวค่า fanfare จากการที่เราเพิ่มหรือลดพลังชีวิตของตัวละครในทีมที่มันได้มามันจะเพิ่มอัตราการเพิ่มของ fanfare เนี่ยถึง 250% นะครับและทุกหนึ่งหน่วยของค่า fanfare ที่มันเกิน limit ขึ้นไปอีกเนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยโดยเพิ่มเลือดได้สูงสุดถึง 20% oh my god คือมันทำให้เราเก็บ stack Fanfare ได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นแบบมากๆ คือปกติเนี่ยกว่า buff Fanfare จะเต็ม มันต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนะ อธิบายสั้นๆ Fanfare คืออะไร คือว่าเวลาเรากด burst furina ปุ๊บเนี่ย มันจะมีตัวของค่า Fanfare ขึ้นมา ก็คือเวลาเลือดของเพื่อนในทีมเนี่ยเพิ่มหรือลด furina จะได้ค่า Fanfare ซึ่งค่า Fanfare เนี่ยมันทำให้ตัว buff ของ ulti เนี่ยมัน buff damage แรงขึ้น ได้การ heal เร็วเนี่ย การเพิ่มอัตราการ heal เนี่ยมากขึ้นด้วยเช่นกัน คือเอาง่ายๆคือยิ่ง Fanfare เยอะมันยิ่ง buff แรงมากงั้นละกัน ซึ่งถ้ามี C2 เนี่ยได้ buff เร็วขึ้น 3.5 เท่า แทบไม่ต้องรอเก็บ stack อะไรเลยนะกดไม่ตายเสร็จ buff ก็เกือบเต็มแล้วนั่นเองทำให้ไม่ต้องกังวลแล้วว่าทีมเราเนี่ยจะต้องเลือดน้อยซะหน่อยแล้วต้อง heal สักนิดนึงแล้วค่อยสลับตัวมานี่มาตอนนี้อะไรเนี่ยไม่ต้องเลยนะฮะ C2 furina เนี่ยก็เลยเป็น C ที่เพิ่มคุณภาพชีวิตมากๆทำให้ damage จากการ buff furina เพิ่มมากขึ้น และเก่งขึ้นทั้งทีมเลย จัดทีมง่ายขึ้นมากๆด้วยนะคือปกติ furina เนี่ยมันแทบจะบังคับตัว heal หมู่เลยเพราะไม่งั้นเนี่ย Fanfare มันอาจจะไม่เต็มไงแต่พอ C2 เนี่ยมันยืดหยุ่นขึ้นตรงที่ว่าบางทีเราไม่ต้องใส่ตัว heal หมู่ก็ได้ถ้าเราไม่ได้อยากใช้นะหรือตัว heal เดี่ยวก็ได้เพราะว่า Fanfare มันก็จะขึ้นจนเต็มได้เหมือนกันสำหรับใครที่อวย furina เนี่ยคือเชียร์เลยว่าเปิดกลุ่มดาว C2 เนี่ยคุ้มกว่าดาบอาวุธประจำตัวอีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็เอาอันดับหนึ่งในคลิปนี้ไปเลยนั่นเอง และเพิ่มเติมครับถึงกลุ่มดาวสุดคุ้มจะอยู่ที่ C2 ก็ตาม แต่ใครที่อยากดู furina C6 R5 นะครับเฮ้ยก็ไปย้อนดูซีรีส์ขิง ID ล่าสุดของเราได้นะ มีคลิปแล้วด้วยนะ furina C6 R5 นะจาก ID ของทางบ้าน โอ้โหแม่ขิง ID สุดจริงคนนี้ และนี่ก็คือ 6 ตัวละคร 5 ดาวที่มีกลุ่มดาวสุดคุ้มค่าน่าเปิดนั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เก็บเพชรไว้เปิดตัวละครตัวใหม่ที่อวยอะไรมากมายเนี่ยก็สามารถเก็บมาเปิดกลุ่มดาวของตัวเหล่านี้ได้ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นๆที่อยู่นอก list นี้เนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะหรือใครที่มองว่าเฮ้ยมีตัวอื่นอีกที่กลุ่มดาวมันคุ้มมากอ่ะก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เช่นกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับผมและอยากดู topic ไหนเพิ่มเติมของเกม Genshin Impact หรือของ Honkai Star Rail เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย